ยืด นุ่ม หนุบหนุบเหนียวเหนียว อร่อยมากเลยค่ะ คนลุมซื้อเยอะมาก จะซื้อทานเอง หรือซื้อเป็นของฝากก็เหมาะมากๆค่ะ นี่ร้อนๆเลย ทาร์ตไข่รสดั้งเดิมขายดีมาก คนแน่นร้านเลยค่ะ กลิ่นชีสทะลุแมสเข้ามาเลยค่ะ ร้อน โอ้ย มันร้อนค่ะ คืออร่อยมาก งานมี เก้า วัน เก้า คืน แต่ร้านขายของมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนเลยค่ะ ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเที่ยวงานวัด ก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน ร้องเพลงให้เข้ากับงานวัดซะหน่อยนะคะ KOBY Let's Go ค่ะ วันนี้กูจะพามาเดินเล่นงานใหญ่ประจำปีของจังหวัดนครปฐมนะคะ งานองค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ กบจะพาไปเดินเล่นในงานวัดนะคะ จะพาไปกินของกินอร่อยๆค่ะอ้อก่อนไปเพื่อนๆช่วยกดติดตามช่อง KOBY Let's Go ด้วยนะคะ ไปค่ะ บรรยากาศงานวัดคนเยอะมากๆเลยค่ะ เดินเข้ามาก็เจอร้านปลาเส้นทอดกับทอดมันปลากาย ร้อนๆเลยจ้า ร้านไดฟุกุค่ะ มีหลายไส้มากๆ น่ากินทุกไส้เลย ไดฟุกุ สิบห้า บาท เจ็ด ลูกร้อยค่ะ จัดไปไส้ครีมนมสด นูเทลล่า สตรอเบอรี่ โกโก้ โอริโอค่ะ ไมโลไหมล่ะ ลูกสุดท้าย มันม่วงค่ะ ครบแล้ว เจ็ด ลูก สีสันน่ารักมากๆเลย ชื่อร้านเขากินกันจังไดฟุกุค่ะ นี่ได้มาแล้ว น่ากินมากเลย ขอชิมสตรอเบอรี่ก่อนเลยค่ะ สีน่ารักมาก ยืด นุ่ม หนุบหนุบเหนียวเหนียว อร่อยมากเลยค่ะ มาต่อกันที่ร้านลูกชิ้นหมู น้ำจิ้มโจร เจ้าเก่านครปฐม ลูกชิ้นหมูไม้ละสามบาท ไส้กรอกไม้ละห้าบาท ชุบแป้งกรอบๆทอดกระทะใหญ่ ทอดกันทีกองเป็นภูเขาเลยค่ะ จัดมาหนึ่งชุด เป็นลูกเล็กสามลูกต่อไม้ กินเล่นเพลินๆ ลูกชิ้นเขาเด้งๆดีค่ะ อุ๊ย สี่ถาดร้อย ร้านนี้ว้าวมาก เลิฟๆเลย ร้านขนมหม้อแกง น่ากินสุดๆ ดูสิคะ อยากจะเหมาให้หมดเลย ขนมหม้อแกงเพชรบุรี แม่ทองย้อย ราคาน่ารักมาก ถาดละยี่สิบห้าบาท มีสีหน้า ไข่ เผือก ถั่ว เม็ดบัว เลือกได้เลยจ้า คนลุมซื้อเยอะมาก จะซื้อทานเอง หรือซื้อเป็นของฝากก็เหมาะมากๆค่ะ ใส่ถุงกระดาษน่ารักมากเลย แบบนี้เลยค่ะ นะคะน่ารักมากๆ ให้เราชิมฟรีด้วย มาชิมกัน ตักไปหน้าเนียนนุ่ม เด้งละมุนสุดๆ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี รสชาติเขาดีไม่หวานแหลมแสบคอ อร่อยมากค่ะ แอบเห็นมีน้ำมะพร้าวอ่อนด้วยนะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ ร้านหม้อแกงแม่ทองย้อย อร่อย เดินมาอีกนิด คนต่อแถวกันยาวเลย ร้านทาร์ตไข่พระนคร ขายชิ้นละสิบบาทเองค่ะ กลิ่นทาร์ตไข่ทำให้เราเดินหลงไปต่อแถวค่ะ ร้านเขาไม่ได้มีแค่ทาร์ตไข่ แต่มีพายไส้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝอยทอง ถั่วไข่เค็ม สติ๊กมะพร้าว ทาร์ตชาเขียว นี่ร้อนๆเลย ทาร์ตไข่รสดั้งเดิมขายดีมาก เติมตลอดเลยค่ะ หอมนักจัดมาสองชิ้นซะเลย พายสับปะรดกวนขอหนึ่งชิ้น มะพร้าวอ่อนอีกหนึ่ง ชิ้นนี้ไส้กล้วยค่ะ หนีบไปรู้เลยว่ากรอบมาก คนแน่นร้านเลยค่ะ กินเลย กรอบสิคะ ไม่ต้องเดา เพิ่งออกจากเตาร้อนๆเลยค่ะ รสชาติดีมาก หอมเนย หวานกำลังดี อร่อยค่ะ โห ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะเลยค่ะ เดินเบียดๆกันเลย ร้านน้ำมะพร้าวค่ะ คนลุมไม่แพ้กัน มะพร้าวปั่นนมสดก็มีนะคะ กำลังหิวน้ำพอดีเลย ชื่อร้านโคโค่ยี่สิบ แก้วเล็กยี่สิบบาทเองค่ะ จัดมาหนึ่งแก้วเล็ก เย็นชื่นใจ สดชื่นขึ้นมาทันทีเลย ไปต่อกันที่ร้านเฟรนช์ฟรายยาว ต้นตำรับจากญี่ปุ่นเลยนะคะ น่ากินน่ะ มาเลือกกันก่อนค่ะ ว่าจะชอบซอสรสชาติแบบไหน มีหัวหอม spicy พิซซ่า มันม่วง โนริวาซาบิ rainbow และก็รสยอดนิยม รสชีสค่ะ จะใส่แบบผสมก็ได้นะคะ ดูสิคะทำกันสดๆ ทอดกันร้อนๆเลยค่ะ ราดชีสโหดมากเลย น่ากินสุดๆ ชุดละห้าสิบเก้าบาท กลิ่นคือหอมมาก ชีสเยิ้มๆ จุใจกันไปเลย กบขอสั่งเป็นรสชีสทานเลยค่ะ ได้มาแล้ว น่ากินมากเลย นี่ค่ะ ยาวจริงๆด้วย กลิ่นชีสทะลุแมสเข้ามาเลยค่ะ ร้อน โอ้ย มันร้อนค่ะ เพิ่งขึ้นจากหม้อทอดเลย แนะนำให้ทานตอนร้อนๆนะคะ คืออร่อยมาก ชีสหอมละมุนลิ้นมาก เฟรนช์ฟรายกรอบๆและร้อน เข้ากันดีจริงๆ กินเพลินๆได้เลยค่ะ จะบอกว่ายืนกินจนหมดเกลี้ยงที่หน้าร้านเลยค่ะ นี่ร้านโค้กสเลอปี้ค่ะ อยากกินอยากกิน หมุนหมุนมองเข้าไปเป็นวุ้นน้ำแข็งน่ากินมาก มีสองไซส์ ไซส์ M ยี่สิบบาท ไซส์ L สามสิบบาท จัดมาไซส์ L เลยค่ะ หืม วุ้นวุ้นเย็นชื่นใจสุดๆ เพื่อนๆ คะ อย่าลืมกดติดตามช่อง KOBY Let's Go ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กบนะคะ เขาจัดงานได้ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ ยังเดินไม่ทั่วเลย กราบลาองค์พระปฐมเจดีย์วันนี้ bye bye ค่ะ ไว้กบจะมาอีกรอบค่ะ งานมี เก้า วัน เก้า คืน แต่ร้านขายของมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนเลยค่ะ ยังมีร้านอีกมากมาย ทั้งของกิน ขนม เสื้อผ้า สินค้าแฟชั่น ของใช้ เกมงานวัด และที่สำคัญปิดทองไหว้พระด้วยค่ะ อย่าลืมถ่ายรูปกับองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ประดับไฟงดงามมากๆค่ะ